สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่น้อยอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ กับช่องแม่น้อยอีสานพาแซ่บจ้า มื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดไข่ตุ๋นเนื้อเนียนเนื้อเด้งเนาะ วัตถุดิบมีบ่หลายจ้า มีไข่ มีแครอท มีหมูสับ มีพริกแดงจินดา แล้วก็หัวหอมซอยแบบนี้จ้า เราจะใช้แก้วแบบนี้นะทุกคน เนื่องจากว่าที่บ้านไม่มีที่ตวงเนาะ ใช้แก้วใสแบบนี้นะคะ เราก็จะตอกไข่ใส่แก้ว แล้วก็เอาหนังยางรัดแบบนี้จ้า ไข่เราใช้ไข่ไก่เบอร์ 2 นะเพื่อนๆ เทใส่ถ้วยแล้วก็ใส่น้ำนะคะ อัตราส่วนเราจะใช้ไข่ 1 เท่ากับน้ำ 2 เท่านะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะมาตีไข่ให้เข้ากันจ้า ก็ทำการปรุงรสนะคะ ใส่ผงปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ ใส่ซอสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะ ผงนัว 1 ช้อนชา น้ำตาล 1 ช้อนชาจ้า แล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะ พอตีเข้ากันแล้วเราก็จะทำการกรองจ้า มีอะไรก็ใช้ไปเลยจ้านะคะ ขอแค่กรองได้ กรองให้เนื้อเนียนนะทุกคน บางทีอาจจะมีเศษไข่หรือพวกเครื่องปรุงที่ยังแบบไม่เข้ากัน พอกรองเสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องเคียงลงไปจ้า พวกหมูสับ แครอท แล้วก็หอมซอยจ้า เพื่อนๆจะใส่อย่างอื่นอีกก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะทุกคน แล้วก็ตักใส่ถ้วยเล็กๆแบบนี้ค่ะ เพื่อเตรียมนึ่งจะได้สุกง่ายๆเนาะทุกคนเนาะ เราเตรียมหม้อนึ่งแบบนี้นะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้ซึงก็ได้ เปิดไฟแรงไว้เลยค่ะนะคะ แล้วเราก็จะเรียงถ้วยให้ทั่วอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ปิดฝาค่ะเพื่อนๆนะคะ อย่าปิดสนิทนะ ปิดฝาไม่ต้องปิดสนิทนะทุกคน แง้มๆออกนะคะ เพราะว่าป้องกันไอน้ำที่จะเข้าไปอยู่ในถ้วยนะทุกคน ให้เขาไหลออกด้านข้างถ้วยนะคะ พอปิดเสร็จแล้วนะคะ ผ่านไป 7 นาทีเราก็มาเปิดดูแล้วก็ปรับไฟเป็นไฟกลางนะ ขั้นตอนแรกๆเราใช้ไฟสูงนะคะ พอผ่านไป 7 นาทีเราจะปรับไฟให้เป็นไฟกลางค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที พอทิ้งไว้เสร็จเราก็จะมาเปิดเพื่อเทสค่ะว่าไข่ตุ๋นของเราสุกหรือยัง ปกติ 13 นาทีก็สุกดีแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็จะมาทำการตกแต่งหน้าให้สวยงาม จะใส่พริกใส่หมูยอ ใส่ปูอัดก็ได้แล้วแต่ชอบค่ะ จะได้ไข่ตุ๋นเนื้อนุ่มเด้งแบบนี้ค่ะ ลองไปทำตามดูนะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้แม่น้อยด้วยนะ ขอบคุณมากเลยค่ะ